ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง น้องเอาแต่ใจ ตอนที่สองมาแล้วจ้า นี่ลูกๆทุกคน ทุกคนต้องแต่งตัว ให้ ดำม่วง นะนะ ถ้าไม่ดำม่วงนะแม่ไม่พาไปเนาะ แม่จะพาไปซื้อบ้านใหม่กันนะ แม่อยากได้บ้านใหม่มากเลย บ้านใหม่เหรอคะแม่ ใช่จ้าลูก เนี่ยมันก็อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ โอ้มันสวยมากเลยอุ้ยมันก็สวยนะแม่บ้านคูโรมิเหรอ ใช่บ้านคูโรมิ เป็นบ้าน นะ อยากน่าอยู่ใช่ไหมลูก ตอนนี้เราไปซื้อกันเลยนะเขารออยู่หน้าบ้านตอนนี้แม่จองเอาไว้แล้ว อ๋อแม่ เดี๋ยวแม่จะพาไปทีละคนแม่จะพาบินไปเพราะแม่บินได้ เราแป๊บนึงเดี๋ยวเลยเดี๋ยวแม่อุ้มน้องไปก่อนนะ ไป อ่าฝากลูกฉันไว้หน่อยนะคะ แม่ไปไหน ไปรับพี่ก่อน ไปเร็ว ไป บ้านนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะ ราคา เฮ้ยลืมไปคุณจ่ายไปแล้วนี่ คุณอยู่ได้เลยนะครับ โอเคค่ะ คุณเช่าเอาไว้คุณจ่ายคุณจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน จ่ายได้ไหม ผมคิดว่าตังคุณไม่คงเหลือ ไม่เป็นไรหรอกค่ะสบายอยู่แล้วไปลูกๆมาขึ้นบ้าน เอ่ออันนี้คือบ้านของ คนที่ทุกคนน่าจะเคยดูนะคะ ก็คือพี่ฝนนะคะทุกคนอาจจะรู้จักเนาะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่ฝนนะ พี่ฝนเป็นคนสร้างนะเด้อ ไม่ใช่พี่สร้างเด้อ เป็นพี่ฝนสร้างนะคะพี่ฝนเป็นคนสร้างไม่มีชื่อบอกอยู่นะคะ นี่ บ้านพี่ฝนนะคะไม่ใช่บ้านเรานะ แม่บ้านสวยมากเลยอ่ะ สวยอยู่แล้วลูกมันคือบ้านของยูทูบเบอร์นะ โอ้บ้านของยูทูบเบอร์เหรอ สร้างสวยจัง นี่นั่งตรงนี้ก่อนนะ นั่งกับน้องหน่อย โอเค โอ้ยจะขึ้นชั้นสองเลยเนี่ย ฉันต้องบินขึ้นไปใช่ไหม โอเค โหห้องนอนจะนอนจะนอนพอไหมเนี่ย มีแค่เตียงเดียว จะนอนยังไงเนี่ย ลูก อะไรเหรอแม่ อ๋อบ้านหลังเนี้ยมีเตียงแค่อันเดียวลูก ลูก จะให้ใครนอนดี หนูต้องหนูสิ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่ายิงฉุบกัน นะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กัดไก่ กัดไก่ กระดาษ เอาพี่ได้นอนน่ะ ทำไมอ่ะหนูอยากนอน หนูเป็นคนชนะไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ลูกไม่ได้ชนะ พี่เขาออกกรรไกรมันก็ต้องชนะนี่กรรไกรมันก็จะตัดกระดาษได้ แล้วกระดาษอ่ะกระดาษมันจะตัดกรรไกรไม่ได้หรอกนะ หนูนอนไหนอ่ะนอนโซฟาไป แม่ใจร้าย ไปลูก ขึ้นไปนอนบนนั้นเลยนะ ถ้าลูกง่วงนอนอ่ะ ค่ะแม่เราขอดูทีวีก่อนนะแม่อย่าบังได้ไหมโอเคจ้ะลูก ทุกคนจะถึงไหมเนี่ย ฉันต้องพาลูกบินไปเหรอ ฉันก็กระโดดไปขึ้นไปไม่ได้หรอกฉันต้องบิน แม่ว่างนอนแล้วอ่ะไปนอนสิลูกไม่ หนูต้องได้นอนนี่แม่ หนูต้องได้นอน ไม่ได้ พี่เขาชนะพี่เขาก็ต้องได้นอนสิ แม่นะหนูจะขึ้นไปยังไงมันไม่มีบันไดอ่ะ เออเดี๋ยวแม่พาขึ้นไปแล้วกันนะลูกโอเคครับแม่ ไปลูกเดี๋ยวแม่พาขึ้นไป ขึ้นไปด้วย เอาลูกเดี๋ยวนอนเลย อุ้ยไม่ใช่แม่นอน นอนนี่นะ มาแล้ว แม่หนูอยากนอนหนูไม่อยากนอนโซฟา เอ้าก็หนูก็หนูว่าแพ้ มันมัน มันมี มีชนะมันก็ต้องมีแพ้สิ หนูว่าจะเอาใจเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นะ หนูต้องนอนโซฟาก็คือนอนโซฟาเพราะว่ามันมีเตียงเดียว ลูกก็ต้องนอนโซฟานะ มันมีเตียงเดียวบ้านหลังเนี้ย มันไม่มีเตียงเด็กหรอกมันมีแค่เตียงเดียว ลูกก็ต้องนอนโซฟาสิจ๊ะลูก พี่เขาอะชนะแต่หนูแพ้หนูก็ต้องนอนโซฟา พี่เขาก็ต้องนอนเตียงนะใครชนะจะได้นอนเตียงลูกอะ ใจร้อนนะ มันมีแพ้มันมีชนะมันก็ต้องมีแพ้ไม่มีแพ้ไม่ได้หรอกหนูจะอยากชนะอย่างเดียวไม่ได้ โอเคไหมต้องนอนโซฟา โอเคไหม ก็ได้ ไม่ต้องมาขึ้นเสียงใส่แม่ แม่พูดต้องฟังด้วย โอ้ย ลูกนอนหรือยังเนี่ยยืนบนเตียงอยู่ได้ กำลังจะนอนแม่หนูจัดที่นอนอยู่ วันนี้ว่าที่นอนมันรกไปหนูขอจัดก่อน โอเค หนูก็ต้องนอนโซฟา พี่เขาก็ต้องนอนเตียง หนูเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ หนูแพ้ หนูแพ้หนูก็ต้องนอน เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้นะ พี่เขาเป็นพี่ หนู หนูอ่ะเป็นน้องเล็กสุดนะ เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ โอเคไหม อย่ามาขึ้นเสียงใส่แม่นะ ก็ได้ เออ ทำเสียงแม่ฝาทำเสียงดีๆให้แล้ว เสียงดีไม่เอา หนูแพ้หนูก็ต้องนอนโซฟา พี่เขาชนะพี่เขาก็ต้องนอนเตียง แม่รักทั้งคู่แหละแม่ไม่ได้ลำเอียงหรอก แม่รักทั้งคู่ แม่ไม่ได้รักลูกเท่ากันแม่ไม่ได้รักลูกไม่เท่ากันหรอกแม่รักทั้งคู่ เดี๋ยวพี่คนข้างล่างอ่ะก็จะไปนอนด้วยไง หนูจะได้ไม่ต้องกลัวผี เพราะแม่ต้องนอนกับพี่ มันไม่มีเตียงแล้วเพราะว่าบ้านหลังนี้เขาสร้างมาแค่เตียงเดียว ไม่ไม่อธิบายให้ลูกและเจ็บคอ มานอนกับพี่ จะรีชักหนูจะใส่อะไรไม่ได้ใส่เลย พี่คะ อะไร ในกลางคืนน่ะ ให้เป็นนอนเป็นเพื่อนลูกหนูหน่อยนะคะ ลูกหนูเป็นคนกีขี้กลัวผี ข้างล่างนะคะ โอเคครับ เดี๋ยวผมนอนเป็นเพื่อนนะครับ ขอบคุณค่ะ เท่แม่ พี่คนนั้นเขาดูแปลกๆนะ มันเหมือนที่เราเคยไปอ่ะ เหมือนเป็นร้านที่ขายแคร์แบร์ขายตุ๊กตา ขายขนมอ่ะ นินพี่อ่ะคนนั้นอ่ะเขาใส่ดินจาเหมือนในร้านนั้นเลยอ่ะ เขาอาจจะไม่ใช่ลูกปั้นแม่ ทำไมแม่ค้าบอกว่าใส่เป็นลูกปั้น แต่ว่าทำไมหน้าตาเหมือนลูกปั้นจังเลย แม่ก็ไม่รู้จ้ะ เขาแม่ นิสัยเขา เขาไม่รู้มั้ง ว่าผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใคร เขาเลยคิดว่าเป็นลูกปั้น มีคนเอามาตั้งไว้ในร้านเขา แต่ที่ไหนได้มันเป็นคนอ่ะ อ๋อแม่ เดี๋ยวแม่แต่งหน้าก่อนนะ แม่แต่งหน้าทำไมอ่ะ แม่อยากแต่งหน้านะ แม่ขอลองหน่อย ว่าเครื่องสำอางคุโรมิจะเป็นไง นอนน่านอนชะมัดเลย เตียงนุ่มๆ หมูสบายสบาย ชอบเตียงเนี้ย แนวลิ้นชัก ว้าว น่ารักมาก ฉันชอบคุโรมิที่สุดเลย มีใครชอบคุโรมิบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ หรือว่าใครชอบหัวกะโหลกของคุโรมิก็คอมเมนต์มาด้วยนะ หรือว่าใครชอบบ้านก็คอมเมนต์มาด้วย หรือว่าใครชอบพี่ฝนก็คอมเมนต์นะคะ ว่าชอบอะไรมากที่สุด พี่ฝนหรือว่าบ้านคุโรมิ หรือว่าคุโรมิ หรือ หรือว่าเจ้าหัวกะโหลกตัวนี้นะคะ นี่เป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของ คุโรมินะ ชอบอะไรมากที่สุดนะคะ ใครชอบพี่ฝนนะคะ พี่ฝนน่ะ มีใครติดตามพี่ฝนบอก มีใครติด ติดตามพี่ฝนบ้างตลอดเลยนะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่าใครติดตามพี่ฝนตลอดเลย พี่ก็ติดตามอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูคลิปบ่อยนะคะ คลิปของพี่ฝนนะยังไม่ได้ดูบ่อยนะ เอาเราเผลอบินเหรอเนี่ย นี่น้อง น้องก็ต้องนอนข้างล่างนะ พี่ได้ยินมาแต่ข้างล่างเลยแม่อธิบายให้แล้วอ่ะ แล้วยุ่งอะไรอ่ะ เน่ เน่อย่าพูดแบบนี้กับพี่นะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ตีเลย ก็ได้เนี่ย แล้วทำไมก็ตีมาดิ จะตีแบบ แบบนี้นะ โอเคได้ ว้าเจ็บมาก หนูจะไม่ทำอีกแล้ว หนูขอโทษพี่ ต่อไปหนูจะไม่เถียงพี่แล้ว ต่อไปหนูจะไม่พูดแบบนี้กับพี่แล้ว โอเค ยอมรับก็ดี สมควรนั่นแหละ ต้องโดนพี่ตีอ่ะ เพราะน่ะ พูดอะไรกับพี่ไม่ได้ด้วย ตัวเองเป็นน้อง ฉันเป็นพี่เธอนะ เธอจะมาเถียงแบบฉันไม่ได้ ฉันไม่ใช่แม่เธอนะ ลูกแม่ได้ยินเสียง แม่ได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังตีอยู่อ่ะ อ๋อแม่หนูตีน้องอ่ะ ตีทำไมนะลูก ตีน้องทำไมอ่ะ ก็น้องอ่ะเถียงหนูอ่ะ หนู หนูแค่พูดว่า แม่อธิบายให้แล้ว แล้วน้องก็บอกว่ายุ่ง แล้ว แล้วหนูบอกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะตี แล้วน้องก็บอกว่า ตีมาเลยหนูก็ตีเลยนะคะแม่ อ๋อ เดี๋ยวแม่ลงไป แม่ลงไปตีซ้ำนะจ๊ะลูก ร้องไห้ข้างล่างนะแม่ ยังร้องไห้เลย หนูตีนิดเดียวแบบนี้ แบบนี้ ตีแบบนิดเดียวนะ ไม่ ไม่เจ็บเลยแม่ ขนาดหนูตี ตัวเองอะยังไม่เจ็บเลย เดี๋ยวแม่จะตีแรงเลย ค่ะแม่ เดี๋ยวแม่เอาไม้เรียวไปฟาดให้ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่แต่งหน้าให้เสร็จก่อน ค่ะแม่ โดนโดนตีไปเลย สมควรแล้วแหละ มา มา มาเถียงพี่เอง เดี๋ยวก็โดนพี่โดนแม่ตีซ้ำ ความจริงมันไม่เจ็บหรอก น้องมันโกหก ลงไปจัดการก่อน ไม่ได้ร้องไห้จริงนี่ น้ำตาก็ไม่เห็นไหลเลย เว้ย ติดไป นี่ แม่จะมาตีซ้ำลูก หนูเถียงพี่ใช่ไหม ใช่เดี๋ยวเถียงแม่ เดี๋ยวหนูขอโทษพี่แล้ว แม่จะลงมาตีซ้ำไม่เอาแค่นี้พี่ก็เจ็บแล้ว แหมมาทำเสียงเหมือนตัวเองร้องไห้เศร้า พี่บอกว่าความจริงอะหนูว่าไม่ได้ร้องไห้จริงพี่บอกว่าไม่เห็นน้ำตาเลย น้ำตาก็ไม่มีจริง มันก็จริงแหละ ที่แม่ไม่เห็นน้ำตาเลยไง น้ำตามันไม่หยดแล้ว ไม่ต้องมาโกหกเลย เดี๋ยวให้แม่ตีหลังเลยนะ เอาไหม ก็ได้ มานี่ มา มา มาข้างหลังมา อืม เจ็บไหม เอามือมาด้วย มานี่ เจ็บมากเลยอ่ะ นี่โดนไปหลายรอบแล้วเนี่ย นี่เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี่แบบ ก็ดื้อเหมือนกันเอาแต่ใจตัวเอง แม่ลงไปตีให้แล้ว เอ่อ ก็จบแค่นี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ part ที่สองอาจจะสั้นๆหน่อยนะ แต่ว่า มันยาวกว่า part ที่หนึ่งนะคะ มันมันอาจจะสั้นนิดหน่อย แต่ว่า part ที่หนึ่งสั้นกว่านะคะ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามเราเยอะๆนะคะ ติดตามเราเยอะๆนะ แล้วก็ไปติดตามพี่ฝนด้วยนะคะ แล้วก็พี่เอกนะคะ ไปติดตาม สองคนนี้เลยนะคะ ไปติดตามเลย แล้วก็ติดตามพี่ตลอดด้วยนะคะ ติดตามคลิปเราตลอดเลย แล้ววันที่สามเราก็จะไป ถ้า part ที่สาม แล้วก็จะไปรับชมอะไรนะคะ part ที่สามจะเป็นยังไง พี่อาจจะทำให้ถึง part ที่สิบนะคะ part ที่สิบก็จะเป็นแบบ น้อง ยอมรับผิดแล้วนะคะ น้อง แล้ว น้องอะเขาก็จะขอ เขาจะไม่ทำอีกแล้วนะคะใน part ที่สิบ เนี่ย เนี่ยเด็กคนนี้นะคะที่พี่สร้างมา ก็ จะเป็น แบบว่าคนคน เป็นแบบเป็น bot นะคะเป็น bot ไม่ใช่คนจริงๆนะ เป็น bot นะคะใครๆเขาก็รู้ว่าเป็น bot นะคะพี่ไม่ต้องถามก็ได้เนาะทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะ ที่ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย รอติดตาม part ที่สามนะคะ